ดูครับเนื้อขนมครับ ยิบเลย ละเอียดยิบทุกอย่างดูเนื้อขนม เนียนมาก มันมีช่องอากาศภายในนะครับนุ่ม ไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังกินได้เหมือนเดิม นะครับ ด้วยความใส่ใจในรสชาติคุณภาพ คนอายุ 79 ปียังแข็งแรง ถ้าไม่ทำงาน ก็ เรียกว่ายิ่งอะไรนะยิ่ง ถดถอย ยิ่งทำงานยิ่งแข็งแรงนะครับ ให้ดูวิธี กรอบนอก นี่ข้างใน น้ำตาลถ้าเป็นน้ำตาล ทรายแดงนะครับ โอ้ปึ๊บ ใครไม่กินถือว่าพลาด เก็บไว้ในตู้เย็นได้ มีช่องอากาศ เนื้อแป้งมันมีช่องอากาศไม่เหมือนแป้งคนอื่นมันจะมี มันแน่น ถ้าไว้นานคือแข็งเลยนะถ้าใส่ตู้เย็นคือจบเลยนะครับเขวี้ยงให้โยนใส่หัวหมาตายเลยนะครับ อันนี้ยังอร่อยเหมือนเดิม วันนี้ผมก็สั่งไป4ชิ้นแต่รอนะครับรอได้นะครับเพราะคนอื่นก็รอนี่เห็นไหมครับ